ดังนั้นก็มีแต่การภาวนาของเรานั่นแหละ เตรียมจิตเตรียมใจเติมจิตเติมใจเพื่อให้เข้มแข็ง ไม่ต้องขอเพราะศีลมีแล้วทุกคนไม่ต้องไปไหนเนาะ นะ มีอยู่แล้ว ถ้ามีสมาธิก็เป็นศีลนะ จริงๆอ่ะศีลมันมาที่หลังกับสมาธินะ ถ้าจิตเรามีสมาธิมันก็หาเรื่องคนไม่ได้เลย นั่นก็เรียกศีล แต่ตอนนี้เรารักษาศีลก็จะหาเรื่องคนได้อยู่เลย เพราะเรารักษา แต่สมาธิไม่ต้อง สมาธิมันรักษาเรา ถ้าศีลเราต้องไปรักษาศีล แต่สมาธิมันรักษาเรา รักษาจิตใจเรานะ เหมือนหลวงพ่อทำไมต้องให้กินน้ำเย็นใช่ไหม น้ำเย็นอ่ะ ทำไมต้องให้กิน เพราะทุกคนไม่ลืมคิดไปเลย เพราะทุกคนทุกชีวิต ไม่ว่าจิตใจร่างกายเราทั้งหมด มันมาจากน้ำทั้งนั้น ถ้าไม่มีน้ำก็มันก็เกิดเป็นมันเกิด วิญญาณไม่ได้ และมันเกิดใจไม่ได้ แม้แต่ตัวเราเองก็เกิดไม่ได้ ดังนั้นเราไปดูในสถานที่ว่า จุติ ที่ทำให้เราเป็นมนุษย์เนี่ย มันมาจากไหนก็มาจากน้ำมาจากน้ำนั่นเอง ในน้ำมันอยู่ตรงไหนถึงเราเกิดได้ นะมันก็อยู่ในกระเพาะเราใช่ไหม แต่ถามว่าจะไม่อยู่ในกระเพาะเราจะเกิดได้ไหมไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เลย ตอนนี้การที่เรามาภาวนา เราไม่ไปเอาน้ำมาภาวนา เราไปเอาลมมาภาวนาแทน นะ เอาลมภาวนาแทน แล้วก็เอาอาจจะเอา พุทโธธัมโมสังโฆอะไรแล้วแต่อันนี้มันที่หลังหมดนะ แต่ต้นตำรับจริงๆก็มาจากน้ำ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็มาจากนั้นหมด น้ำก็ต้องเป็นน้ำเย็นด้วย ถ้าน้ำร้อนก็เกิดไม่ได้ตาย นะ ตายดังนั้นน้ำมันต้องมีอยู่มันต้องมีแหล่งมันอยู่ เหมือนตรงไหนมีน้ำจะมียุงเกิดขึ้น ดังนั้นเราต้องเลยก็ว่ากรรมฐานน้ำเย็นเอาน้ำมาเป็นฐาน เพราะเราเกิดจากน้ำน้ำมาเป็นฐาน น้ำลงเป็นฐานลงไปถึงไหน เรากินเยอะเท่านั้นนะแก้วใหญ่จะไปถึง ถ้าเรากินน้อยๆไม่ถึงแน่นอน มันไปไม่ถึงน้ำหนักไม่พอ น้ำหนักไม่พอ นะ ตอนนี้เราภาวนาเราต้องไปรักษาศีลภาวนา ไป สกัดโน้นสกัดนี้ต่างๆนะเพื่อไปตัดอารมณ์ต่างๆนะไม่ต้องโยม อารมณ์ทุกส่วนมันมาจากน้ำหมดนะ ถ้าเราจับน้ำได้ตัวเดียวก็จบ แต่ถ้าเราจับน้ำไม่ได้มันก็ไม่จบ ไม่จบเลย ดังนั้นเราดูว่าเราจุติตรงไหนก็เอาสติเราเนี่ยไปจับอยู่ตรงนั้นเลย อันนั้นสำคัญที่สุดมันจะง่ายมาก นะมันเราไม่ต้องไปอยู่ข้างนอกเลยฮะอยู่ข้างในอะนะอยู่ข้างในอะ ถ้างั้นน่ะเขาว่านะเนี่ย นะน่ะคือแม่น้ำนะ โมก็คือพ่อนะโมเนี่ย นะมันมาจากแม่น้ำนะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยว่า ให้ไปดูว่า สิ่งที่เราเกิดนะมันอยู่ตรงไหน ให้ทุกคนกินไป กินไปดูให้ไปอาตมาว่ากินไปแล้วจะเห็นแน่นอนว่าไปเกิดตรงไหน อะไรที่ทำให้เกิดเพราะน้ำเนี่ยมันอยู่สองอย่าง น้ำเกิดก็ไม่เกิดนะ มีอยู่นะ น้ำเกิดก็ไม่เกิดนะ ไอ้ตัวเกิดเพราะมีวิญญาณ และไอ้ตัวไม่เกิดไม่มีวิญญาณ นั่นไม่มีวิญญาณนั่นคือตัวไม่เกิด นะ ดังนั้นเราเรียกว่าเกิดไม่เกิด มันอยู่จุดเดียวกัน เกิดไม่เกิดอยู่จุดเดียวกันตัวเกิดเพราะมีวิญญาณขึ้นมา มาเป็นรูปร่างเราขึ้นมามามีลมหายใจมามีแขนมีขา แล้วมันมีหัวก็เรียกศูนย์หัวใจ เนี่ยมาจากน้ำหมดดังนั้นเราไปดูคนที่มันจะมี คำว่าจะก่อนจะมีลม มันอยู่ตรงไหนเอาฐานยัง เอาฐานเลยเด้อ แจกกันเลยฮะ นะ <coughs> แจกกันเลยฮะ แจกกันทุกๆคนเลย ถ้าใครได้แล้วก็ทานเลยนะมันเราไม่ต้องกลัวว่าปวดเยี่ยวปวดอะไร คิดว่ากินน้ำเย็นไม่ได้กินตั้งแต่เกิด กินตั้งแต่เกิดจนโตแล้วบอกโตมาแล้วอายุ20ทำท่าตัวเองลืมที่เกิด กินได้แต่น้ำร้อนน้ำเย็นกินไม่ได้โอ้ นะถ้ากินเสร็จแล้วก็นึกนะ สังเกตดูให้ดี สังเกตดูกินเยอะหน่อย ในสติเราก็สังเกตไปเรื่อยๆน้ำจะพาเราลงไปที่เก่า ที่เราไปจุติตรงไหนมันจะนั่น แนวเราก็จะรู้ด้วยมัน ถ้าลมหายใจมันรู้แค่ข้างนอก แต่น้ำเย็นเนี่ยมันรู้ข้างใน การรู้ข้างในเนี่ย มันจะไม่ออกข้างนอกลง ที่การภาวนาแล้วมันออกไปโน้มไปนี่ต่างๆนะเพราะไม่เคยรู้ข้างในเลย มันไม่เคยจำข้างในมันไปจำข้างนอก แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนฐานใหม่ เอาน้ำมาเป็นฐานแทน น้ำมาเป็นฐานดูว่าน้ำลงตรงไหนฐานอยู่ตรงนั้น นะฐานจิตเราอยู่ตรงนั้นเลย บางคนบอกจิตอยู่หัวใจไม่ใช่อันนี้จากก่อนจะเกิดหัวใจมันมาจากนั้นแหละ ทานไปก็รีบปล่อยกินไวๆและสติตามไปด้วยบางครั้งน้ำเย็นมันไปแล้ว น้ำเย็นมันถึงกระเพาะแล้วนะสติไม่ยอมไปเลยทั้งน้ำเย็นมันเย็นหอดถึงกระเพาะแล้ว แล้วทำไมบอกว่าตามน้ำ ก็ไม่ตามไป ไม่ตามไปมันก็จะยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ผลอะไรฮะ เป้าหมายเราก็ว่าหนึ่งกินน้ำเย็นแล้วตาสติเราตามไป พยายามจะตามไปนะแล้วก็พยายามจะจำด้วย แล้วไปจำเนี่ย การไปจำเนี่ยเติมสติไปนั่นน่ะเติมสติไปจำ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 นั่นน่ะ ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไอ้ตรงความเย็นมันรู้ได้อ่ะรู้ได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ตรงไหนเราก็ไปจำตรงนั้น เราจำตรงนั้นประมาณไม่เกิน5 นาทีหรือ10 นาที สุดท้ายเราก็มีสมาธิขึ้น คำว่าสมาธิคือความจำแม่น ชัดเจน นะสมาธิดีน้ำเย็นมันก็จะชัดเรื่อย แต่ถ้าสมาธิไม่ดีความเย็นจะไม่ค่อยชัด ถ้าไม่ค่อยชัดทำไงอ่ะ เราก็ยิ่งพึ่งไปหาความเย็นมากเย็นน้อยก็แล้วแต่ก็พยายามอยู่ไว้ตรงนั้น พยายามนึกไว้ตรงนั้นให้ดี นึกไปเรื่อยๆโยม เพราะชีวิตของเรามันเกิดจากนั้นน่ะ เดี๋ยวตายไปแล้วเราก็จะนี่เองเพราะไม่มีใครรอดหรอกความตายไม่ว่าอาตมาไม่โยม ไอ้เรื่องนั้นมันเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ต้องพูดถึงมันก็ตายอยู่แล้ว มันก็ต้องตาย เพราะความทุกข์ทั้งหมดมาจากอะไรอ่ะ มาจากวิญญาณมันพาเราไปทุกข์ ถ้างั้นการภาวนาตรงนี้ ถึงจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าอย่างอื่นรู้สึกไม่มีพระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าภาวนาพระองค์ท่านภาวนาแล้ว ถ้าภาวนาแล้วพระองค์ท่านเห็น สมาธิตรงที่ไม่ทุกข์ ไม่มีความ น้อยอกน้อยใจคือไม่มีอะไรอ่ะ มันมีแค่ผู้รู้ นะพระพุทธเจ้าไปเจอจิต ไปเจอน้ำที่ไม่มันน้ำที่ไม่เกิดนะ น้ำที่ไม่เกิดไม่มีอยู่ตรงนั้นนะโยมมีสองอย่างน้ำเกิดกับน้ำไม่เกิด ถ้างั้นสติโยมลงไปเลยปล่อยไปเลยฮะ วันนี้เรามาค้นหาจิตเจ้าของนะ เราบอกจิตเจ้าของไม่เคยเห็นเป็นไปไม่ได้ นะจิตเจ้าของไม่เคยเห็นนะ เห็นอยู่ฮะจิตเจ้าของก็คือเจ้ามโนนี่แหละ ไอ้เจ้ามโนนึกไปนู้นไปนี่ต่างๆนานานี่แหละตัวเจ้าจิตนะดังนั้นเราไปนึกตรงที่ นึกไปตรงความเย็นเลย เพราะมันเกิดจากนั้นอ่ะ เราก็เอามันไปไว้ตรงนั้นเหมือนเดิม มันเกิดจากน้ำก็ต้องไปอยู่ตรงน้ำนี่แหละ มันเกิดจากน้ำเย็นก็ไปอยู่ตรงเย็นๆแต่ ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่น ให้พยายามอยู่ตรงนั้นเลย ความเย็นอยู่ไหน จิตเราก็อยู่นั่น อย่าไปเพ่งมัน น้ำเย็นมันต้องไม่ต้องเพ่งเลย กินปุ๊บมันทะลวงให้เลยมันนำทางเราไปเลยนะ นำไปเลยปื๊ดไปเลย แต่ส่วนมากสติไม่ค่อยทัน ไม่ค่อยทันเพราะว่ามันไม่มีคนสอนไปตรงนี้มันก็เลยมันไปที่อื่นมากกว่าที่นี้ บางคนกินแล้วไม่เข้าเลยว่างั้นเป็นไปไม่ได้กินน้ำไม่เข้าท้อง มันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่สติตัวเองไม่ยอมไป สติตัวเองไม่ยอมไปตรงนั้น ตอนนี้เราไปสัมผัสรู้ว่าเย็นๆอ่ะ เย็นๆอยู่ในท้องเรายิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดีฮะ ถ้ามันลึกโยมไม่ต้องกังวลมัน ลึกก็ลึกไปขอให้ความเย็นชัดเจน นะความเย็นให้ชัดเจน ถ้าความเย็นชัดเจนหมายความว่าสมาธิเราดีแล้ว ชัดเหมือนตามองเห็นนะ เหมือนหลวงปู่ดูลบอกว่า ทำญาณให้เห็นจิต ทำญาณให้เห็นจิตเหมือนนางตาเห็นรูป ทำญาณให้เห็นจิตเหมือนนางตาเห็นรูปถ้าเกิดเราไม่มีญาณ จะทำยังไง แต่ความจริงทุกคนมีญาณนะ ไม่ใช่ไม่มีญาณมี ของเรามีญาณนอกกับญาณในเด้ ญาณนอกก็ไปหาเรื่องคนอื่น อันนั้นคือญาณเหมือนกันนะ แต่หลวงปู่ดูลบอกทำญาณให้เห็นจิตให้เห็นจิตคือผู้รู้ ทำญาณให้เห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูป ชัดเจนเหมือนเห็นรูปเหมือนรูปเลยอ่ะเหมือนน้ำเย็นตรงนี้ที่ใครเป็นอ่ะมันชัดเจนเหมือน ดังตาเห็นรูป เหตุต้องละใช้ เหตุนะ ต้นเหตุอ่ะ เหตุต้องละใช้น้ำเย็นนั่นน่ะ นั่นเขาเรียกเหตุ ต้องมีเหตุนำพาไปได้ เหตุต้องละใช้น้ำเย็นกินอยู่ประมาณ5 นาทีนะ น้ำเย็นในท้องเรามันจะหายเลย แต่ความเย็นไม่หาย ท่านบอกเหตุต้องละใช้ ผลเหตุเกิด ผลเหตุเกิดนั้นก็คือความ น้ำหมดไปแล้วแต่ทำไมมันเย็นเหมือนมีน้ำอยู่ เนี่ย นั่นหลวงปู่ดูลบอกผลเหตุเกิด เพราะจิตตรงนี้มันไม่มีใครไปปรุงแต่งได้ มันต้องเกิดขึ้นเองแต่ต้องอาศัยนำนะต้องอาศัยนำเหมือนถนนจาก สุรินทร์มากรุงเทพอ่ะ มันต้องมีถนนถึงรถวิ่งถึง นะ ถึงสนามหลวงแล้ว สนามหลวงมันก็ว่างนะไม่มีอะไร อยู่ตรงกลางมีอะไรเลย รถเราก็ทิ้ง รถเราก็ทิ้งแล้ว เพราะสนามหลวงรถเข้าไม่ได้ เจอที่เขากันไว้ เราก็ทิ้งรถอันนี้ เหตุต้องละใช้คือเหตุ ผลเหตุเกิด เราเดินเข้าไปสู่ความว่าง ตรงที่สนามหลวงเลย นั่นแหละ แบบนั้นแหละเปรียบง่ายๆก็ทุกคนมีญาณอยู่แล้ว มีเหมือนกัน ญาณนอกกับญาณใน แต่ญาณในไปสู่ความว่างอย่างเดียว รู้ตรงความว่าง ความรู้สึกเย็นๆอยู่ แต่มันปรุงแต่งไม่ได้ ถ้าญาณใดที่รู้สึกแล้วปรุงแต่งไม่ได้ก็เรียกญาณนั้นไม่เกิดนะ ถ้าญาณใดที่ปรุงแต่งได้ก็เรียกญาณนั้นเกิด มีญาณเหมือนกันนะทุกคนมีไม่ต้องไปสร้างเลยมีทุกคนจะคิดไปนู่นถึงสุรินทร์ยังได้ต้องใช้ญาณนะ ญาณก็คือจมโนนี่แหละก็เรียกญาณ นึกไปโน่นไปนี่ต่างๆนานาเนี่ย มันก็มีญาณเหมือนกันนะ ญาณนอกกับญาณในญาณในคิดไปแต่ข้างในไม่ไปข้างนอก แต่ญาณนอกไม่มาข้างในไปแต่ข้างนอก อันนี้ก็เรียกญาณนอก ญาณนอกส่วนมากจะไปหาเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองไม่หาหรอก ป้อมไปข้างนอก ตอนนี้เราไปเอาอะไรข้างนอกมาเป็นจิตเรา สุดท้ายจิตเราก็ไปแต่ข้างนอกทำไมไม่มีความจบสิ้น ทรมาน เหมือนพระพุทธเจ้าท่านอยู่แต่ก่อนท่านอยู่ญาณนอกใช่ไหมท่านภาวนาเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายก็ไม่บรรลุไม่ได้โยม ตอนที่ท่านมาอยู่ญาณในท่านเองหลุดพ้นเลยฮะ หลุดพ้นเลยดังนั้นเราไปจับตรงความเย็นสุดท้ายนะเย็นมากเย็นน้อยขนาดไหนก็พยายามนึกไว้ ยืนกรานไว้ เพราะตรงนั้นไม่มีผู้หญิงผู้ชาย ไม่มีพระสงฆ์ ตรงไหนไม่มีผู้หญิงผู้ชายนั้นนะที่ไม่เกิด ตรงไหนไม่มีพระนั้นก็เกิด มันมีแค่ผู้รู้ ผู้รู้สึก เฉยๆมันไม่มีอะไรเลย มีเหมือนไม่มีหลวงปู่ดู มีเหมือนไม่มี แต่ก็มีอยู่นั้นนะ มีเหมือนไม่มีเหมือนเราบอกไม่มีอะไรเลยแต่แท้มีอยู่ฮะ ก็คือความว่าง มีเหมือนไม่มีอ่ะนั่นนะ ต้องพยายามระลึกอยู่ตรงนี้ วันนี้อาตมาตะล่อมให้เข้าไปสู่สมาธิเหมือนพระพุทธเจ้าเข้า พระพุทธเจ้าเข้าสู่ข้างในครับ นะ พยายามดูถ้าเราทึกถึงเราศรัทธาพุทธเจ้าต้องเข้าไปหาพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นั่นคือพุทธเจ้าเรานะ พุทธเจ้าอยู่ข้างในฮะไม่ได้อยู่ข้างนอก บางครั้งเราไปนู่นนี่นู่นนู่นนั้นไม่ใช่นั้น ไปได้แต่พุทธเจ้าไม่ได้อยู่พุทธเจ้าอยู่ในดวงจิตดวงใจกันทุกคน นะ พอพุทธเจ้าท่านเห็นจิตท่าน แล้วถ้าพวกเราไปเห็นจิตเราก็เหมือนเห็นก็เห็นพระพุทธเจ้า แต่ในการภาวนาตอนนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างอื่นฉลาดยังไงก็เถอะ ก็ยังทุกข์อยู่ ตอนนี้อาตมาก็เลยตั้งสมาธิสองอย่าง เขาเรียกสองบริษัท เป็นสมาธิเหมือนกันเกิดที่เดียวกัน เกิดที่เดียวกัน แต่ตัวหนึ่งสมาธิตัวนี้เกิดฮะ เลยตั้งชื่อไอ้เทวไอ้สมาธิเกิดเป็นสมาธิเทวทัต เมื่อเป็นสมาธิเทวทัตจะไม่หาเรื่องเจ้าของหรอก ถึงอยู่เจ้าของก็อยู่ไม่ได้นานไปหาเรื่องคนอื่นดีกว่าอยู่ได้เป็นชั่วโมง3 ชั่วโมงอยู่ได้เป็นปี หาเรื่องคนอื่น อันนั้นก็เรียกสมาธิเทวทัต นะ แต่ตอนภาวนาเพื่อไปหาตามพุทธเจ้า แต่สักพักหนึ่งนั่งได้5 นาทีไปเทวทัตเฉย เอาทำไมถึงไปอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะมันไปได้ยังไงอ่ะ แต่คนรับเราเนี่ยคือพระพุทธเจ้านะ รับเรามา 2,000 กว่าปีคือพระเจ้ารับ ไปตรงไหนที่ไม่เกิดนะพระเจ้ารับ ท่านบอกพวกเราท่านั้นไปตามท่านได้แบบไปที่ไม่เกิดนะ ไม่ต้องมารู้ทำแค่ไม่เกิดก็พอแล้วที่ปรุงแต่งไม่ได้นั่นคือไม่เกิดนะ บางคนบอกว่าปรุงแต่งไม่ได้นะอยู่เฉยๆมันต้องเกิดไม่ได้นะโยม โยมเห็นความว่างมันเกิดไหมไม่เกิดนั่นจิตตรงเนี้ยที่จิตไม่เกิด แต่งั้นส่วนมากเราไปพิจารณาการเกิด อนิจจังทุกขังอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจทวารสัมผัสอายตนะทั้งหลาย โอ้โห นั่นก็เรียกเกิดดับเกิดดับ เลยอาตมาตั้งชื่อว่านั่นเป็นสมาธิของเทวทัต นะสมาธิเทวทัตมันจะไปอย่างนั้นน่ะ แต่พระเจ้าหลุดพ้นได้ก็เพราะท่านไปสมาธิใน สมาธิในเหมือนพวกเราเจอเนี่ยนะ ที่เรากำลังสัมผัสได้นะ นั่นแหละถ้าทุกคนสัมผัสได้หมดนะ ไม่ใช่ว่ามันสัมผัสไม่ได้เพราะน้ำเย็นมันสัมผัสได้แต่เพียงสติต้องไปจุดต้องไปสัมผัสรู้ตรงนั้นอย่างเดียว เย็นมากเย็นน้อยก็อยู่กับเขาอย่าเพิ่งไปไหนอ่ะ อย่าเพิ่งไป เวลาไปเยอะแยะ แต่ช่วงนี้อยากไปอยู่ก็ให้อยู่กับเขา เขาจะดีไม่ดีก็แล้วแต่ก็อยู่นั่น นะ เราก็อยู่กับสมาธิที่ปรุงแต่งไม่ได้ สมาธิพุทธเจ้านั่นแหละสำคัญ ดังนั้นการปฏิบัติธรรม มันถามว่าง่ายไหมอาตมาก็ว่ามันง่ายนะ มันไม่ลำบากหรอก บางคนบอกลำบากจริงๆไปเอาที่พุทธเจ้าลำบาก มาสอนเราก็ลำบากเหมือนพุทธเจ้าดิ ก็พุทธเจ้าท่านลำบากก็ไปเอาสมาธิที่ลำบากของ ที่สมาธิเกิดเขาเรียกสมาธิเกิด สมาธิเกิดมันก็จะอยู่ข้างนอก ไปดับก็ดับไม่ได้ดับแล้วก็ยังมาอีกดับแล้วก็มาอีกไม่ขาด ทางนั้นมันก็ไม่ขาดโยมยากมาก ไม่ใช่เรามีครูบาอาจารย์เยอะแล้วมันจะขาดไม่ใช่ การขาดไม่ขาดอยู่ที่สติเรานั่นเองสติเราตามไป ไปสังเกตมันให้ดี ดูเรื่อยๆเรื่อยๆไป พยายามไปจำไว้เลย จำแม่นๆนะ บางคนบอกไม่รู้หลวงพ่อไปจำอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้ที่ไม่มีนั่นน่ะดีแล้ว ไอ้ที่ภาวนาไม่มีอะไรน่ะดีแล้วโยม พอภาวนาไม่มีอะไรนั่นก็เรียกไม่ต้องเกิด ไอ้ที่ภาวนาแล้วไปเห็นนู้นเห็นนี่ต่างๆนั่นมันพาเกิด เดี๋ยวก็ทุกข์ เห็นรูปนู้นรูปนี้ต่างๆนั่นนั่นก็เรียก มาที่เดียวกันเหมือนกัน แต่ไปคนละบริษัท นะ คนเราถ้าเข้าเป็นบริษัทแล้วก็มันก็ไม่ง่ายคน นะ ก็พยายามระลึกไว้ตรงนี้ ครูบาอาจารย์ก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วคนจะสอนตรงนี้ก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะสอนไปหาจิตมันไม่ค่อยมีหรอก ส่วนมากก็ไปสอนให้ไปหากิเลส นะไปหาตัณหาความสัมผัสอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจทวาร โกรธอะไรก็ให้ตามรู้เกลียดอะไรก็ตามรู้ตามรู้ตามเห็นต่างๆนา โอ้เก่งมาก อันนี้อาตมาเข้าใจว่ามันต้องเก่งฮะ ถ้าเข้าบริษัทเทวทัตต้องเก่งไม่เก่งด่าพุทธเจ้าไม่ได้หรอก ด่าเนี่ยนะ กล่าวหากันอุตลุด พุทธเจ้าก็อยู่เฉย แต่ในจิตของพุทธเจ้าไม่มีเทวทัตโยม ก็เลยพุทธเจ้าโกรธเทวทัตไม่ได้ แต่ในใจของเทวทัตเห็นพระพุทธเจ้า ด่าได้เลย ด่า แกล้งทันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไป นะ จากนั้นเราไปค้นหาที่ไหนเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ เหมือนหลวงปู่ดูลท่านบอกว่า คุณจะไปสกลนครคุณก็เอาพุทโธก็เอาผู้รู้เนี่ยไป แล้วอยู่สุรินทร์ก็ผู้รู้เดียวกันเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยคุณจะวิ่งไปที่ไหนก็อันเดียวกันนั่นแหละ ถ้าปราบใดคุณหาตัวนี้ไม่เจอก็ไปเถอะ หลวงปู่บอกไปเถอะ ยังไงก็ไม่เจอขนาดอยู่ในตัวเจ้าของแท้ๆยังหาไม่เจอ คิดว่าไปที่อื่นจะเจอเหรอ ก็ตัวเดียวกัน ก็คนเดียวกันนี่แหละ ความคิดเดียวกัน ลมมันเดียวกันนี่แหละ นะร่างกายก็เดียวกัน บอกว่าต้องไปบำเพ็ญที่โน้นบำเพ็ญที่นี่ถึงบรรลุธรรมไม่ใช่ ไม่ต้องบรรลุธรรมหรอกเห็นจิตเจ้าของพอแล้วแต่มาเองแต่มาเห็นจิตเจ้าของนะ แต่มาจะไปไม่ต้องไปไหนหรอก จะไปที่ไหนก็เหมือนเดิม นะเราก็ดูที่ใจใจเรามากๆทำให้เกิดความซึ้ง ให้เกิดสัมผัสแรงๆ ให้เย็นมากๆถ้าเย็นมากๆเสร็จแล้วตอนนี้โยมก็ลืมแล้ว ที่เคยจำที่อื่นมันลืมฮะไปนี่ปรากฏตัวแล้ว ปรากฏตัวแล้วนี่ไป ดังนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดเรื่องสมาธิให้ สมาธิเกิดกับสมาธิไม่เกิด แต่สมาธิเกิดพูดไม่ถนัด แต่สมาธิไม่เกิดแล้วพูดแล้วถนัดดี รู้สึกเอา พูดแล้วรู้ แต่สมาธิเกิดรู้สึกพูดแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง จะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าอะไรเพราะเราไม่ไปอยู่บริษัทนั้น เราจะมาอยู่ในบริษัทนี้ก็เลยไปรู้ สินค้าบริษัทนั้นก็ไม่ใช่อ่ะ เลยเรามาเข้าบริษัทตรงนี้ก็เลย มันไม่ไป ดังนั้นเราพยายามเดินยืนกรานนึกเติมจิตนั่งภาวนาจะนั่งไม่นั่งก็แล้วแต่ ก็พยายามเอาจิตเราเข้าในเยอะๆเพราะจิตเข้าในไม่มีตัวตนนะ ตัวเขาตัวเราไม่ก็มีหรอก อยู่ตรงไหนก็สบายอยู่ได้เลย นี่เราก็พยายามเอากันแล้วกัน นะ ทำจิตทำใจตัวเองให้ดู นึกไปเรื่อยๆนั่งอยู่ท่าไหนก็ได้ นั่งเอนนั่งนอนก็ได้หมดนะ ก็จะสะดวก งั้นวันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ เติมจิตเติมได้ยังไม่รู้อะ บอกให้เติมสติไปเรื่อยๆจนเป็นสมาธิอ่ะ นะพยายามเปลี่ยนบริษัทนะ ไปบริษัทเทวทัตไม่ดีเขาไม่รับเราดอก นะบริษัทของพุทธเจ้าเป็นคนรับ เราที่ไปหาพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราพึ่งกล้องอย่างนั้นนั่นคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง เนี่ยลักษณะแค่นี้แหละ นะอาตมาก็ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ นะเอาเจริญพร